ติดหมอนวด
ติดหมอนวด
อืม
อืม
มาเลย
แม่ปิดเพลงเลยก็ได้แม่ปิดเพลงเลย
ไอ้หน้าหน้าบ้านลุงเบาหลังกาแฟสร้างสรรค์
เอาอู้แทรกไปก่อนเนี่ย
อืม
โอเค รู้ป่ะ
แม่ปิดเพลงเลยกำเดียว
วิลาวันนวดแผนไทย
ก็ โทรศัพท์ก็หนึ่ง พอสถานการณ์เนาะ
เจ้า
ต้นนั้นน่ะอยากจะส่งของ
หวัดดีเจ้าวันนี้โอเดตกับพี่สาวพันธุ์มานวดนะเจ้า มานวดผ่อนคลาย เจ้าอีแม่ปิดเพลงเลยเจ้า
ปิดเพลงเลย
ไอ้แม่ยื้อโบกมือหน่อยแม่
ก็เพลงมาได้ปิดแต่ฟังแต่แต่
ยายเจ้า
ปิดแล้วเหรอ
ดีละค่ะ
ตะกี้เขาอู้ไปแล้ว
เจ้า เออ
แจตังก็สามร้อยห้าบาทก็เถอะอย่างโฮดอกไม้จ้ะพี่เสื้อจ้ะ
เจ้า
อย่างหัวเปิ้นมาส่ง
สาวสองพันกับโอเดสมันมีเงินถามมาได้กับว่ามีเงินแปลว่าเขาไปติดหมอนวด เขาไปเมาหมอนวดไปหาหมอนวด
บัดใจแม่แหววแม่แหววเจ้าของนวดได้ปันบอกว่าสาวพันโอเดสดีการมีงานตึงวันห้องเพลงรีวิวสินค้าโฆษณาสินค้าสตางค์ไว้ไหนหมดอีแม่ตอบเหรอแม่สาวพันตอบเหรอ
มันมาจ่ายให้หมอนวดเนี่ยก้า
เก็บเงินมานวดที่หมดอ่ะบอ
เออเขาไปติดหมอนวดว่ะหลายคนอาจจะสงสัยถ้าหมอนวดบ่าวหล่อแน่ๆอีพอเจ้าของร้านนวดทั้งก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวตาจ้ะ
มันไลฟ์สดนี่แม่ตาปะตาปะถ่ายเรียบร้อยแล้วบ่มีสิทธิ์ห้ามเดือด
ไหนเขามาผมเขามาเมาแต่ว่า
เนี่ยเนี่ยคนเนี้ย คนเนี้ยที่สาวพันมาติดแต่อี
เขาเมากำอู้เขาหัวมันถูกนะกะเขาเลยมา
เจ้าสวัสดีเหตุกรรมอ๋อเนี่ยเจ้าเนี่ยที่สาวพันมาติดอี
สวัสดีค่ะ เออ
มันใจบาวอีแถลงการเลย
สาวสองพันไปไหนก็ได้กับพออยู่โทโคกามไปสั่งไปไหนมีร้านนวดมันต้องเป็นบ่าวหล่อแน่ๆเขาคิดว่าอี
อืม เออนั่นแหละขอกะให้เนาะ
มันก็ไปร้านนวดร้านนวดนั่นนะพอเถอะ
ไปเบารอ
บ่าวหล่อฮะ
แจ้เขานวดเฮือเฮาเขานวดเฮือเขากะเบารอ
น่ะ อืมค่ะ หูได้ใหญ่ มาไม่ได้กับไปปะกันไปกับร้านนวด
ก็จะค่ะ
ไปไม่ได้ถ้าเอาเงินไปทุ่มไปเทให้ไปเปบ่าวร้านนวดหรอแม่นมันนะเอา ฮะพอฮะเนาะ
ดอกยิ้มต้องยิ้มเลย <laughs> เพิ่นออกกล้อง
ก็ละไปถ่ายนั่นอายเปิ่น
ว่าถ่ายไปห้ากาอู้กันไปไอ้กา
เจ้า
เมื่องานสันเล้ากันนี่
อันนี้คือความจริงนะเจ้าที่ว่าเมื่อใดสามพันก็โอเดสไปนวดนะเจ้าความจริงอยู่ที่นี่
เอาไปติดบ่าวร้านนวด
เฮาบ่ได้ติดบาวนะเจ้าติดอีแม่สองคนเนี่ย
ติดแม่หมอนี่
เจ้า
แม่หมอเพราะนวดเก่ง แล้วมาได้ก็อยู่เนี่ยร้านนวดเนี่ย ลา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  โอ้ย
นี่คือเสียงสวรรค์นะคะ
โอ้ย
อีล่าที่อยากก็พี่สาวอีล่าที่ควักเก่งอีกเหรอ
โอ้ โอ้อีล่ามือฮูตี้มือฮูที่เอาอี
น้อย
อีน้อยมือฮูที่เอาอีแล้วน้อยน้อย
เออหน้าหน้าน้อยมึงตี
อะลาลาลาอีน้อยอีล่าอีน้อยมือฮูที่เอาอะลา โอ้ อยาก
โอ้ยนี่เจ็บกะ
ม่วน อีน้อยมือฮูที่เอาอีไงโอ้ย เอาแหงหน่อยเนื้อแม่หมอ
เจ้าลากันไปก่อนนะเจ้าขออนุญาตไปนวดกันก่อน
แม่หมอ แม่หมอเอาแหงหน่อย
สวัสดีเจ้า
เดี๋ยวของมือมันแหง
อืม
เดี๋ยวนี้นะมึงใจว่าผ่านมาละ